เจ๊ เจ๊ซื้ออะไรเปล่า
ไม่รู้ยังไม่ได้คิด แต่เดี๋ยวเจอคิดออก
อะไรนะ
รถเข็นถอยนะพี่ ถอยครับรถเข็นถอยครับพี่
ก็ใครไม่เคยเดินสำเพ็งนะครับ เราจะบอกว่า everything มีทุกสิ่งให้เลือกสรร
I want your body, everybody wants your body, so let's jack.
ตอนนี้เรามาแวะกันที่ร้านแรกนะคะ ซื้อธงไม่รู้เขาซื้อธงอะไรกันยังงงอยู่ เออเป็นธงในงานนี่แหละ เป็นธงสามเหลี่ยมหรืออะไรปะสักอย่างเนาะ หรืออะไรไม่รู้เข้าไปดู
คือเลี้ยวฉับพลันมากอะ มีแรงดึงดูดปื๊ด
ใหญ่ไปไหมเราคิดว่ากุญแจรถใหญ่ไปไหม
เวลาผู้หญิงถามเนี่ย เขาไม่ได้ถามหาความเห็นนะเขาถามว่า บอกไปอย่างนั้นน่ะ หันมาถามจะเอาไหม แค่นี้
อ๋อโอเค
เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวสองร้อยห้าสิบ สามอันได้ราคาส่ง
เบลเลอร์เลย
แล้วอันเล็ก
ปูนใจไม่หายนะฮะรับรอง
สีไหนดีอะ สีชมพูหรือสีดำ
You die. You die. You die. To the beat end. You die. You die. You die. To the beat end. You die. You die. You die. To the beat end. You die. You die. You die. To the beat end.